เราจะออกตัวแล้ว ใส่อัดขนาดนี้ ไหวไหมครับ รอดูครับรอชม โว้ เสียงก็กระหึ่มแล้วอ่ะ โบก็วีดวีดด้วยฮะ แต่โบติดกับรถเนาะไม่ค่อยแรงนะแต่ โว้ ไม่ไหวนะ อือ หนักอยู่เหมือนกันครับ ถ้าไปได้แล้วก็ไปแล้ว โอ้แรง น่าจะไหวอยู่นะ โอ้ สุดจัดครับสุดจัด โอ้นู่น ไปลงแป้งนะครับนี่ โอ้รถไถก็แรง ทางนี้ก็หนืดนะครับขึ้นได้ไงจ๊ะ แรงแรง สูงเลยครับ สายบรรทุกครับสายบรรทุก อู้ชอบเสียงเทอร์โบมากครับ ว้าว มีสองคันครับที่จะไปโรงแป้งนู่น คันนี้ คันนู้นก็เต็มรถแล้วครับนู่น น่าจะรอไปตอนเช้านะครับ คันนี้คันเล็กหน่อย ได้อยู่ประมาณเจ็ดตันนะแปดตันนี่แหละ